รวมข้อคิดคติธรรม แสงธรรมนำชีวิต ก่อนที่จะพูดอะไร ให้ถามตัวเองว่าที่จะพูดนี้จำเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูด นี่เป็นขั้นต้นของการอบรมใจ เพราะถ้าเราควบคุมปากตัวเองไม่ได้ เราจะควบคุมใจได้อย่างไร คนที่สามารถห้ามตัวเองได้ทุกครั้ง ที่จิตใจกำลังใฝ่ต่ำ คือคนที่โชคดีที่สุดในโลก เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียว เขาก็ทำความชั่วอีกหลายอย่าง เปิดเผยมันเสียยังจะดีสักกว่า คนเรามันโง่เพราะไปคิดผิดๆ เขาไม่รัก เรายิ่งทุกข์ไปใหญ่ เขาไม่รักเราสิสบายใจ เราไม่ต้องไปปรนนิบัติเอาอกเอาใจเขาแล้ว อย่ามัวหาเงินจนไม่มีเวลาหาตัวเอง เวลาโกรธขึ้นมา ด็อกเตอร์กับป.4 ก็โง่พอๆกัน หากมีปากไว้แค่กินข้าว หรือนินทาชาวบ้าน สู้เกิดเป็นใบ้ดีกว่า ยังไม่ต้องสร้างวจีกรรม คนทำความดีแต่ไม่ละเว้นความชั่ว ก็เหมือนคนแต่งตัวดีแต่ไม่ได้อาบน้ำ ระวังหูของเราดีกว่าเฝ้าปิดปากคนอื่น ถ้าคุณถามว่าชาติหน้ามีไหม อาตมาก็ถามว่าพรุ่งนี้มีไหม ถ้ามีพาไปดูได้ไหม การพูดตรงเป็นสิ่งที่ดี แต่ทว่าถ้าไม่ตรงคนไม่ตรงเรื่อง ไม่ตรงกาลเทศะ พูดเมื่อไหร่ก็จะหายนะเมื่อนั้น จงรักษาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ คนเดี๋ยวนี้มันจันไร รักษาความถูกใจมากกว่าความถูกต้อง กรรมนี้เป็นเรื่องใหญ่โตมากที่สุด ไม่มีอะไรเหนือกรรม โลกอันนี้ไม่มีสิ่งใดเหนือกรรม ถ้ามีคนมาบอกว่าเราเป็นหมา เราจะโกรธเขาไหม ถ้าโกรธเราก็เป็นหมาอย่างที่เขาว่า สร้างบุญใช้สติไม่ต้องใช้สตังค์ พวกเราหาแต่สตังค์ไม่หาสติกันเลย คนดีจริงจะรู้ตัวว่า ยังเลวตรงไหน และจะไม่ด่าคนอื่นเพียงเพื่อ ให้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น คนอื่นเขาด่าเราเขาก็ลืมไป แต่เราไปเก็บมาคิด เหมือนเขาคายเศษอาหารทิ้งไปแล้ว เราไปเก็บมากิน แล้วจะว่าใครโง่ ก่อนที่มนุษย์ยังไม่รู้จักทำน้ำแข็ง มนุษย์เย็นอกเย็นใจกว่าเดี๋ยวนี้ เมื่อยังไม่มีไฟฟ้า จิตใจของมนุษย์สว่างกว่าเดี๋ยวนี้ เห็นเสือหมอบอย่าเชื่อว่าเสือว่าย เผลอเมื่อไรกัดกินสิ้นทั้งขน เกิดเป็นคนต้องรู้จักเกรงใจคน อย่ายกตนข่มท่านนั้นไม่งาม ชีวิตกับความตายเป็นของคู่กัน เราอยู่อย่างไรเราก็ตายอย่างนั้น ถ้าหากเราต้องการตายดี ก็ต้องมีชีวิตที่ดีงาม เรื่องแก้กรรมอะไรนี่ พุทธศาสนาไม่มีแน่นอน อะไรที่ทำไปแล้วเกิดขึ้นแล้ว มันแก้ไม่ได้ ถ้าจะแก้ได้มีอย่างเดียวคือ แก้ไขตัวเอง ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดี สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน มั่นคงที่แน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลาด จากกันไปในที่สุด ทำบุญกับพระที่ไหนๆ ก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละอย่ามองข้ามท่านไป คนตาบอดคบได้ คนใจบอดคบไม่ได้ คนดีอยู่ที่เรานี่แหละ ถ้าเราไม่ดีแล้ว เราจะอยู่ที่ไหนกับใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น บาตรรั่วเพราะสนิมกัดกร่อนฉันใด คนปล่อยให้กิเลสตัณหาตั้งบ้านเรือนอยู่ในใจได้ ก็ต้องทุกข์อยู่เช่นนั้นเหมือนกัน สิ่งใดเดือดร้อนเขาสบายเราอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราสบายเขาอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราเดือดร้อนเขาก็อย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเรา จงคิดและจงทำเถิด จะรู้ไปทำไมกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง รู้แล้วได้ประโยชน์อะไร เรื่องของตัวเองทำไมไม่อยากรู้ ทำไมถึงอยากรู้เรื่องของคนอื่น ชีวิตที่ดีที่สุดคือสงบเย็นและเป็นประโยชน์ สิ่งของทั้งหลายที่เราสำคัญหมายมั่นว่าเป็นของของเรา ความจริงเปล่าทั้งนั้น ทุกศาสนาล้วนมีคำสอนพื้นฐานคล้ายกัน นั่นก็คือ ความรักความมีเมตตา และการให้อภัย ซึ่งสิ่งสำคัญทั้งสามสิ่งนี้ ควรเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราด้วย เราไม่สามารถหาความสงบและความสุขได้จากโลกภายนอก ตราบใดที่เรายังไม่ได้สร้างความสงบสุขขึ้นภายในจิตใจของเราเสียก่อน